สวัสดีครับทุกท่านครับ นะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมไมค์จาก BeltaLink Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Server กันครับผมอ่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ Server คืออะไรนะครับ Server คือเครื่องคอมพิวเตอร์หรือระบบปฏิบัติการหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ทำหน้าที่ให้บริการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างนะครับ ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นลูกข่าย นะครับ ในระบบเครือข่ายเนี่ยแหละนะครับเหมือนพูดง่ายๆคือ Server เนี่ยมันเป็นเครื่องแม่นะครับ ให้บริการกับเครื่องลูกที่อยู่ในองค์กรหรือที่อยู่ในระบบ นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็น สำหรับ Server เนี่ยจะทำงานบนระบบปฏิบัติการอาจจะเป็น Linux หรือ Windows นะครับหรือ Unix ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า Server จึงไม่ได้หมายความถึงคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังหมายถึงระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะครับ ทีนี้ Server เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ Server เนี่ยทำหน้าที่เหมือนผู้ให้บริการต่างๆ ในโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือโครงข่ายที่มีลูกข่ายเพื่อ หรือเมื่อมีผู้ใช้งานมาขอใช้บริการ เครื่อง Server เนี่ยจะทำการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ในเครื่อง เพื่อให้บริการได้ในทันทีให้กับลูกข่ายนะครับ ทีนี้ Server เนี่ยมันมีกี่ประเภทกันนะครับ คร่าวๆกันเนี่ยเราจะแบ่งออกด้วยกัน สี่ ประเภทนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ file server นะครับ file server เนี่ยก็คือมีหน้าที่จัดการจัดเก็บไฟล์ข้อมูลเหมือนตัวมันเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะนำไฟล์หรือข้อมูลหรือ Database อะไรต่างๆเนี่ยมาฝากไว้ใน file server ได้ นะครับ สองนะครับ Database Server มีหน้าที่ที่จะทำการรันระบบที่เป็นฐานข้อมูล นะครับ อย่างเช่น Database Management System ซึ่งเป็นโปรแกรมฐานข้อมูลและตัวจัดการฐานข้อมูล เช่น เอส คิว แอล หรือ Informix นะครับอ่าสาม Application Server นะครับ มีหน้าที่บริการหรือบริหารซอฟต์แวร์ประยุกต์ต่างๆ โดยมีการทำงานที่สอดคล้องกับผู้ใช้งาน เช่น Mail Server Proxy Server หรือ Web Server นั่นเอง นะครับ และสุดท้ายนะครับ สี่ ก็คือ Print Server มีหน้าที่ในการบริหารหรือบริการจัดการพิมพ์ให้กับลูกข่ายนะครับ หรือใน ตัวที่เป็น พี ซี หรือ Client ในระบบที่ต้องการที่จะ ใช้งานในการปริ้นนั่นเองครับผมสำหรับโรงเรียนนะครับ ถ้าจะต้องจัดการเตรียม ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยจำเป็นจะต้องมี Server เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอา Server เนี่ยมาทำหน้าที่ด้วยกัน นะครับ หลักๆก็คือสี่ สี่ส่วนนะครับ คืออย่างแรกคือส่วนเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับ สอง ส่วนระบบยืนยันตัวตนสำหรับเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า Authent นะครับ สาม ส่วนจัดเก็บและบริหารบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต นะครับ และ สี่ ส่วนจัดเก็บประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ต นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ จะมีหรือไม่มี MikroTik เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาไล่ความแตกต่างกันทีละหัวข้อเลยนะครับ อย่างแรกหรือส่วนเชื่อมต่อ Server นะครับ ถ้าเราไม่มี MikroTik ให้เราจัดเตรียมเครื่อง Server หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วเราเอามาลง โอ เอส หรือที่ว่าระบบปฏิบัติการที่จะใช้งาน โดยจะต้องมีพอร์ตการเชื่อมต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ พร้อมการตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้ภายในระบบ ตามแต่วิธีทำงานของแต่ละระบบปฏิบัติการนะครับ โดยทั่วไปนั้นนะครับ Server เนี่ยจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า มาให้เริ่มต้นเพียงแค่สองพอร์ตเท่านั้น นะครับ ถ้าเราต้องการใช้มากกว่านี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องซื้อการ์ด LAN Network นะครับ มาใส่เพิ่ม มันมีทั้งแบบทั้ง สิบทับร้อย สิบทับพัน อันนี้เราก็ว่ากันไป นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ Server เนี่ย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้จากเราเตอร์ของ ไอ เอส พี ได้โดยตรงเช่นกัน นะครับ แต่ถ้าเรามี MikroTik แล้วเนี่ยนะครับสำหรับ MikroTik เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับใช้เป็นเราเตอร์ หรือมีหน้าที่ที่ทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไว้อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ จึงไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมใดๆให้กับ MikroTik อีกเลย นะครับ และพอร์ตการเชื่อมต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า เนี่ยที่มีมาอย่างให้อย่างน้อยใน ห้า พอร์ตของ MikroTik เนี่ย มันจึงทำให้รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้มากกว่า หนึ่ง เส้นได้แน่นอนนะครับ หรือรวมอินเทอร์เน็ตเข้าด้วยกันเนี่ย และยังเหลือพอร์ตให้สำหรับกระจายสัญญาณให้ใช้ที่เหลือได้อีกด้วยนะครับ แล้วส่วนต่อมามันก็คือส่วนระบบยืนยันตัวตนสำหรับเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Authent นะครับ ในกรณีถ้าเราไม่มี MikroTik เนี่ย ต้องใช้ Server อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเครื่องนะครับ ซึ่งจะไม่รวมรวมกันกับที่จะใช้ Server ที่สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นคือต่างหากอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ก็จะนับเป็น Server เครื่องที่สองของระบบ นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรมสำหรับทำระบบยืนยันตัวตนผู้ใช้งานก่อนเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งโดยทั่วไปจะมีฟังก์ชันจัดการบัญชีผู้ใช้งานรวมอยู่แล้วด้วย นะครับ แต่ความสามารถเนี่ยฟังก์ชันที่มีหรือมันครอบคลุมเนี่ย ต้องรองรับความต้องการขึ้นอยู่กับตัวตัวโปรแกรมแต่ละโปรแกรมไปด้วยนะครับ หรือเราใช้ Server เพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง เพื่อจัดเก็บและบริหารบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเรามี MikroTik เนี่ยนะฮะ MikroTik เนี่ยมันมีระบบยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งจะใช้ชื่อว่า Hotspot เพียงแค่เราตั้งค่าหรือเปิดใช้งานมันเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนจัดเก็บและบริหารบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ในกรณีถ้าเราไม่มี MikroTik เนี่ย ระบบจะมีโปรแกรมในส่วนของการจัดการบัญชีผู้ใช้งานมาให้อยู่แล้วนะครับ จากที่เราติดตั้งโปรแกรมระบุตัวตน แต่ความยากง่ายของการใช้งานก็แตกต่างกันไปตามแต่ละโปรแกรมเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการแยกระบบจัดการบัญชีผู้ใช้งานออกมาเนี่ย มันก็ได้เช่นกัน เป็น Server อีกหนึ่งเครื่อง และลงโปรแกรมที่ชื่อว่า FreeRadius นะครับ FreeRadius นะ ซึ่งถูกออกแบบมารองรับการใช้งานคู่กับระบบ Authentication หรือ Authent ที่เราคุยกันนี่แหละนะครับ ทำให้โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้ดูแลระบบส่วนใหญ่จะเรียกมันว่า Server เครื่องนี้เนี่ยเราเราจะใช้เรียกมันบ่อยๆเลยคือเรียกว่า Radius Server นะครับ เพื่อใช้สื่อสารระหว่างกันให้เข้าใจตรงกันนะครับ อ่านะครับ และในกรณีที่เรามี MikroTik นะครับสำหรับโรงเรียนเนี่ย ซึ่งมีจำนวนผู้ใช้งานเกิน ห้าร้อย คนแน่นอนทั้งครูและนักเรียน จะทำให้เราใช้ MikroTik Level ที่ต่ำกว่า หก เนี่ย ไม่เพียงพอหรือรองรับต่อการใช้งานได้ไม่ดีนัก และระบบจัดการบัญชีผู้ใช้ทั้ง สี่ รูปแบบคือ หนึ่ง ของระบบ Hotspot เองนะครับ สอง ของ MikroTik ที่เรียกว่า User Man นะครับ สาม ระบบจัดการจากภายนอกที่เรียกว่า เอ พี ไอ นะครับ สี่ ระบบจัดการจากภายนอกที่เรียกว่า Radius Server นะครับ ส่วนในข้อ หนึ่งถึงสาม นั้นนะครับ บัญชีผู้ใช้งานจะถูกจัดเก็บไว้บนหน่วยความจำของ MikroTik เอง และถ้ามีการสร้างรายชื่อบัญชีเป็นจำนวนมาก จะส่งผลต่อการทำงานหรือประสิทธิภาพของ MikroTik เองด้วยนะครับ โดยตรงเลยตรงนี้ถ้า User มากๆ ดังนั้นสำหรับโรงเรียนแล้ว วิธีที่ผมแนะนำคือรูปแบบที่ สี่ นะครับ คือระบบจัดการจากภายนอกหรือที่เราเรียกว่า Radius Server นะครับ จึงจำเป็นต้องมีเครื่อง Server เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวหรือหนึ่งเครื่อง เพื่อใช้ลงโปรแกรมบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วตั้งค่าให้ตัว MikroTik เนี่ยมาตรวจเช็คบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจาก Radius Server แทน เพื่อไม่ให้ MikroTik เนี่ยมาทำงานหนักหรือโหลดเกินไปนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนจัดเก็บประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ต ในส่วนนี้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี MikroTik ก็ตามนะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องมี Server หนึ่งเครื่อง ที่ใช้สำหรับจัดเก็บประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตตามระเบียบพรบคอมพิวเตอร์ปี สองห้าหกศูนย์ จำเป็นต้องเก็บข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตไว้อย่างน้อยใน เก้าสิบ วันนะครับ ซึ่งจะเรียก Server ตัวนี้ว่า Log File Server นะครับ Log File Server นั้นจะใช้เครื่อง Server ก็ได้ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ใช้งานทั่วไปก็ได้ แต่ข้อสำคัญคือตัวมันเนี่ยต้องเปิดตลอดเวลา ทำให้การเลือกการใช้เครื่อง Server เนี่ย เลยจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกว่า นะครับ แล้วลงโปรแกรมสำหรับใช้จัดเก็บ log file เข้าไป หรือจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกเรียกว่า เอ็น เอส เอ็น เอส ตัวมันก็มีโปรแกรมสำหรับใช้จัดเก็บ log file มาให้ใช้งานเช่นกัน นะครับ อ่า ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของ Server ข้อมูลอาจเยอะไปสักนิดครับ เพราะเราอยากให้เข้าถึงความจำเป็นของ Server รวมถึง MikroTik ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นทำอะไรได้บ้าง รวมถึงเรื่องงบประมาณการดูแลระบบของแต่ละโรงเรียนด้วยนะครับ ผมขอแถมท้ายนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีอุปกรณ์ใดๆ และมีงบจำกัดเนี่ย ต้องเลือกซื้อระหว่างเครื่อง Server หนึ่งเครื่องกับ MikroTik หนึ่งเครื่อง หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ จึงแนะนำว่าควรเลือกซื้อ MikroTik มาใช้งานก่อน เพราะสามารถทำหน้าที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Firewall Authentication Hotspot นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตาม Channel BeltaLink ด้วยนะครับ เราจะมาให้ความรู้และข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตโรงเรียน ผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ครบก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ